สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมค่ะ ช่องนี้เราเน้นตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดในราศีใดตามโหราศาสตร์ตะวันตกได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถกระทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบด้านบนค่ะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 22 มีนาคมค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ คือ 2 ใบนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ 2 ใบนี้แล้วก็เป็นไพ่สรุปค่ะ เรามาเริ่มจากการเงินกันก่อนเลยนะคะ ชาวพฤษภตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหานะคะ เครียดนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนเนี่ยเป็นมากถึงขั้นนอนไม่หลับนะคะ ทีนี้ เนื่องจากว่าอะไรบางคนเป็นลักษณะที่ ไม่มีการวางแผนที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยก็ยังไม่ได้จริงจังนะคะ หรือว่าเป็นอาการอิกนอหรือว่าหลอกตัวเองนะคะว่า คุณไม่ได้มีปัญหาทางการเงินนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยไม่ได้ใส่ใจปัญหาทางการเงิน ของตัวเอง ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังการใช้เงินโดยคิดไม่รอบคอบนะคะ คุณอาจจะยังอยากได้ของที่ไม่จำเป็นอยู่นะคะ ต้องลอง ควบคุมนะคะ การใช้เงิน เกินความจำเป็นอยู่ด้วยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกใบหนึ่งนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย คือคุณอาจจะกำลังหาช่องทางการหาเงินใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะ ใช้เป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่สรุปออกมาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ย จะนำมาซึ่งความร่ำรวยให้กับคุณได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อคุณใช้ความชำนาญแล้วก็ความเชี่ยวชาญนะคะ ที่จะประกอบอาชีพของคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีความชำนาญด้านไหนก็ควรจะใช้ความสามารถทางด้านนั้นนะคะ ในการทำมาหากินนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณมีความร่ำรวยได้มากขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ เราก็จะมาต่อกันด้วยเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับใครก็ตามที่ มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณไม่จำเป็นจะต้องฟังคลิปต่อจากนี้นะคะ เพราะว่าแม่หมอเนี่ยจะเน้นสำหรับคนที่มีปัญหาเท่านั้นค่ะ แล้วถ้าสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไป ไม่ใช่ความรู้สึกของชาวพฤษภที่มีต่อคู่รักของคุณก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นความรักความรู้สึกของคู่รักของชาวพฤษภที่มีต่อชาวพฤษภนั่นเองค่ะ สำหรับคนโสดก่อนเลยนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเกิดคุณเนี่ย โสดอยู่นะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึก เหมือนความรักครั้งนี้มันแบบรักกระปิดรักกระเปิดนะคะ on on off off นะคะ เป็นลักษณะที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยว ก็หายไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นไปได้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นชนต่างชาติ เป็นรักทางไกลนะคะ เป็นรักออนไลน์นะคะ แล้วก็มีอายุแตกต่างกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ มีปัญหาทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ประจำตัวเนี่ยบอกคุณว่าคุณจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณคอยส่องเขาอยู่นะคะทางโซเชียลมีเดียเนาะแต่ว่าคุณเหมือนว่าบางคนน่ะเป็นลักษณะที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองแบบส่องเขาคือส่องติดจนเป็นนิสัยไปแล้วนะคะแล้วก็คุณเนี่ยมีภาวะที่แบบหลอกตัวเองอยู่นะคะหลอกตัวเองเรื่องอะไรหลอกตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความหวังนะคะบางคนก็หลอกตัวเองว่าที่หลอกตัวเองเนี่ยเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันหนักมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะก็คือใครที่เคยหายไปจากชีวิตคุณเนี่ยอยู่ๆก็จะกลับมานะคะผุบๆโผล่ๆนะคะอาจจะมาให้เห็น ในช่องทางของโซเชียลมีเดียเนาะแบบแวบแวบมาแล้วก็แวบไปนะคะก็คือถ้าเกิดคุณส่องเขาคุณน่าจะได้เห็นนะคะ ทีนี้การที่เขาแบบปุบๆโผล่ๆเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะเป็นเพราะว่าคือเขาเนี่ยคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะตอนที่คุณเนี่ย พูดคุยกันนะคะแล้วคุณน่ะก็ รู้สึกว่าคุณ คิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขนะคะแล้วก็ อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ยไปจนแก่เฒ่านะคะ ยังไงก็ตามคือให้ระมัดระวังเพราะว่าคนที่มีปัญหาจิตเวชเรื่องเครียดเรื่องเป็น anxiety panic เนี่ยคุณมีโอกาสที่อาการคุณจะกำเริบได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ปัญหาทั้งหมดเนี่ยอันนึงที่เป็นสาเหตุหลักเพราะว่าเหมือนว่าคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าความเป็นเด็กเนาะคือแบบไม่อยากจะมี commitment นะคะอยากจะเที่ยวเล่นอยู่เลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเจอ ไม่สามารถที่จะทนกับ ความเครียดนะคะจากสิ่งรอบกายได้เนาะคือเหมือนบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่เป็นโสดอะหรือว่าอยู่แยกกันดีสักกว่านะคะ นั่นเองด้วยความที่ คุณอาจจะไม่มีประสบการณ์นะคะในการเจอกับปัญหาในชีวิตแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปได้นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ไพ่สรุปออกมาบอกว่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหรือจะยังเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้นะคะ บางคนเนี่ยเหมือนขังตัวเองอยู่ในกรงนะคะ หรือว่าบางคนก็ถูกขังอยู่ในกรงนะคะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนรักคู่ครองของตัวเองได้ อาจจะด้วยความไม่พร้อมหลายๆด้านนะคะ บางคนเป็นลักษณะของ ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเนี่ย ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้เนาะก็ เป็นไปได้ว่า คุณอาจจะได้มีการพูดคุยกันก็เป็นไปได้ แต่ว่า บทสรุปก็คือ คุณยังไม่สามารถกลับมาคืนดีกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้คุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวพฤษภและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ชาวพฤษภเนาะ คือตอนนี้ให้แม่หมอให้2อันนี้เป็นของชาวพฤษภ2อันนี้เป็นของ คู่รักชาวพฤษภถ้าไม่ตรงลองสลับกันดูนะคะ ชาวพฤษภตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณแบบอึดอัดนะคะ รู้สึกน้ำท่วมปาก อยากจะพูดก็พูดไม่ได้นะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยบางคนก็เป็นลักษณะที่เหมือนถูกเท บางคนก็รู้สึกว่า คุณอยากจะไปบอกรักเขาเนาะ แต่ว่าภาระในครอบครัวในชีวิตของคุณมันเยอะเหลือเกิน แล้วคุณอาจจะต้องแบบ ไม่พร้อมอะนะคะ ยังไปไม่ถึงสักทีนะคะ ส่วนคู่รักของคุณนะคะ จะรู้สึก กรณีที่1เขามีแฟนแล้วนะที่ไม่ใช่คุณน่ะ แล้วก็ ใครก็ตามที่แบบรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหานะคะ ทางเรื่องอารมณ์เนี่ย ตอนนี้เรื่องอารมณ์ของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะคะ กรณีที่2เนี่ยคือ สำหรับคู่รักชาวพฤษภเนี่ยอะไรก็ได้นะขอให้คุณ ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันน่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหน ไม่ว่า คุณจะใช้ชีวิตด้วยกันในสถานะอะไรเนี่ย คือชาวพฤษภคือคู่รักของคุณน่ะรับได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะแต่งไม่แต่ง ไม่ว่าจะแบบย้ายไปอยู่ด้วยกันเฉยๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือเขาพร้อมนะคะ ที่จะ ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ยอมรับทุกๆอย่าง ในการที่คุณเป็นคุณนี่แหละนะคะ แล้วก็เขาก็ ค่อนข้างจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีแล้วนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะคะ ทั้งสองคนก็เป็นลักษณะที่ มีความรักที่มั่นคงนะคะ บางคนก็เป็นลักษณะที่อยากแต่งงานแล้วนะคะ ทีนี้ อีกกรณีหนึ่งเนี่ยที่แย่ไปเลยก็คือว่า เป็นไปได้ว่าคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็คือมีแฟนแล้วเนาะแล้วก็ อีกความหมายหนึ่งก็คือว่ามีแฟนแล้วแต่ว่ามีคู่รักที่เป็นความรักนอกสมรสนะคะ ตอนนี้มันก็เลยเหมือนว่าระหว่างคุณทั้งสองคน มันก็จะเป็นไปไม่ได้เนาะ ทีนี้แม่หมอจะขอ คำแนะนำจากจักรวาลให้หนึ่งใบนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยให้คำแนะนำนะคะ ของชาวพฤษภและคู่รักด้วยไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าอะไร you are far far away from home นะคะ คือคุณอาจจะรู้สึกเศร้านะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่เหลือใครอะนะคะ แล้วก็ให้คุณคิดว่าที่ผ่านมามันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ คือคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายเนาะ ความเศร้าอยู่กับคุณไม่นาน แต่ว่า ประสบการณ์ในชีวิตต่างหากที่จะสอนให้คุณเติบโตขึ้นนะคะ ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวพฤษภและคู่รักค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆการติดตาม ถ้าใครชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าทุกไลค์ทุกแชร์ที่จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube ได้กระจายคลิปของแม่หมอไปให้คนอื่นได้เห็นกันได้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ